สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับอันนี้น้อง
ลูกปลายค่ะ
อันนี้น้อง
ลูกแป้งค่ะ
อ่าวันนี้เรามารีวิวเจ้าตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อ เอ่อ
W E Galaxy
กาแล็กซี่
อ่าเห็นไหมโอ้เก่งนี่จำได้นี่
จำได้
แหม
จำไม่ได้
บทเขาไม่ค่อยมีแต่เขาพยายามจะแย่งซีนนะครับโอเคไหมเจ้าตัวนี้นะอ่ามีเป็นแพลตฟอร์มมีแพลตอ่าแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับแพลตฟอร์มของเขาก็จะมีสามแพลตฟอร์มคือแพลตฟอร์มของ Glock แพลตฟอร์ม Hi-Capa และแพลตฟอร์มหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับโดยในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีแยกทั้งหมดมีกี่สี
มีห้าสี
เนี่ยนะโดนแย่งสีเลยเห็นไหมโดนแย่งสีเลยอ่ามีสีอะไรบ้างนี่
มีสีทอง
Gold ทอง silver
สีเงิน
อ่าเอาลูกปลายบ้าง
สี
black
สีดำ
อ่า blue
สีฟ้า
อันนี้อะไร
สีม่วง
purple สีม่วงนะครับจะมีทั้งหมดห้าสีนะครับมีสามแบบแต่วันนี้เราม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 าแบบเดียวก่อนนะอธิบายแบบเดียวก่อนคือเจ้าตัวตัวที่แพลตฟอร์ม Glock มันเพิ่งเข้ามางานแล้วก็สีเงินนะครับมาดูกันไปกองมามีอะไรบ้างครับน้องลูกปลาย
มี เอ่อ อันนี้โครงสร้าง
อ่า
แล้วก็คู่มือ
มีคู่มือนะครับ
แล้วก็ปืน แล้วก็
ปื น
รางค่ะ
โอเคเขาจะมีรางมาให้พร้อมนะครับมาเดี๋ยวมาอธิบายกันเจ้าตัวนี้นะครับแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์ม Glock นะครับ magazine ใช้ร่วมกับ Glock สิบเจ็ด สิบแปดได้เลยนะครับใช้แม็กตัวยาวก็ได้แม็กอ่า ball mag ของเขาชุดแต่งเขาใช้ใช้ชุดแต่งของ Glock ได้เลยเพราะเฟรมล่างเขาเป็น Glock เลยนะครับจะติด ตัวพันท้ายก็ได้จะใส่ไอตัวเลเซอร์หรือไอตัวรองมือตรงนี้นะครับรองมือที่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้จะมีรางมาให้สามารถแต่งใส่ใส่ silencer อย่างที่ในภาพนะครับหมุนเจ้าตัวนี้ออกแล้วใส่ silencer ได้ใส่ไอไฟแลบก็ได้นะครับจะใส่กล้องใส่แต่งเป็น sniper ได้หมดนะครับมาดูกันนะครับ ชิ้นงานชิ้นงานเฟรมหน้าเป็นพลาสติก นะฟังจำไว้นะเฟรมล่างเป็นพลาสติกเฟรมบนท่อนบนเป็นโลหะ น้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยหกสิบกรัมนะครับจะว่าไปแล้วเจ้าตัวนี้ออกมา ค่อนข้างดีนะครับความแรงที่วัดได้นะครับวัดได้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบฟุตต่อวินาทีนะครับถือว่าเป็นปืนสั้นที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วสามารถแต่งให้ยาวขึ้นแล้วก็ถ้าถ้าอยากจะแต่งเป็น sniper นะครับก็ไปหา Max ซี โอ ทู มาใส่นะครับแต่ว่าต้องเปิดวาล์วเยอะนิดนึงนะครับเพื่อให้มันแรงขึ้นกว่านี้นะครับมันจะได้เป็น sniper ได้นะครับมาดูกันเจ้าตัวนี้นะครับเวลาขึ้นสไลด์มันจะเป็นอย่างนี้โอเคไหม โอเคไหม มันจะค่อนข้างสวยเอ่อเฟรมบนตรงนี้เป็นโลหะเกือบหมดเลยชุด hop เป็นโลหะนะครับอ่าโบก็เป็นโลหะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อ่าขึ้นโบหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แล้วกดเจ้าตัวนี้นะครับกดกดแรงๆเลยเอาแรงกดปุ๊บเราถึงจะหัดเปิดคอขึ้นมาได้นะครับคราวนี้เวลาถึงคิวเราแล้วถึงคิวเราแล้ว ถึงคิวเราแล้ว โอเค <laughs> เวลาเราจะถอดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวอ่า Action Army เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง ไอ้เจ้าตัวนั้นสามารถดึงตรงนี้ปึ๊บออกได้เลยแต่ถ้าตรงนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ต้องกดหมุดหาอะไรสักอย่างหนึ่งคิวเขาใช่ไหม มากดหมุดนะครับกดปุ๊บนะครับ ก็จะดึงเจ้าตัว ตัวหมุดออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีถอดลึกๆให้ดูนะครับ ดึงหมุดออกมาปุ๊บเราจะสามารถจะ ดึงเจ้าเฟรมบนออกมาได้โอเคไหมนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมาวิธีวิธีประกอบกลับเหมือนกันเอาอันนี้เขาตรงนี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เวลาประกอบกลับก็จับตัวนี้ฝ่ายใส่นะครับกดหมุดกลับเข้าไปนะครับคราวนี้เวลาประกบกลับเนี่ยบางทีถ้าเป็นเจ้าตัว Action Army เอ เอ พี ศูนย์หนึ่งสามารถกดปุ๊บลงได้เลยตัวนี้กดไม่ลงนะครับจะต้องกดตรงหมุดนี้ก่อนกดลึกๆเลยนะครับกดปุ่มอึ๊บ มันถึงจะเข้าไปได้อันนี้สลักมันยาวต่างกันเจ้าตัวนี้มีจุดที่ต่างกันอีกจุดหนึ่งคือมี safe อยู่ตรงนี้นะครับห้ามไกลตรงนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นไกแต่งมาแล้วนะครับแบบมากับครบกงไกกงไกแต่งไกก็ไกแต่งนะครับมีลิ้นสีแดงเห็นไหมโอเคไหมนะครับงานค่อนข้างสวยอ่า เอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะนั่นก่อนจะยิงเดี๋ยวเรามาเทียบเจ้าตัวนี้ก่อน กับเจ้าตัว Action Army เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง ถามว่าต่างกันยังไง อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆเลยนะ แบบเราเราก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาเป็นคนวิจารณ์ให้เพราะว่าถ้าผมวิจารณ์นะครับพวกคุณก็บอกว่าผมเป็นพ่อค้าพอผมเป็นพ่อค้าปุ๊บพวกคุณก็เฮ้ยพี่บอยมันเป็นพ่อค้ามันก็เลยพูดเชียร์อย่างนั้นเชียร์อย่างนี้เดี๋ยวจะให้น้องเขาวิจารณ์เองว่าเป็นยังไงนะครับไม่มีการเตรียมนะครับอันนี้น้องเขายิงจริง มามาดูกัน เจ้าตัว Action Army น้ำหนักจะค่อนข้างเบากว่านะครับ Action Army จะวิ่งอยู่เออน้ำหนักจะอยู่ที่หกร้อยกว่า หกร้อยกว่ากรัมหกร้อยหกสิบกรัมอันนี้แปดร้อยหกสิบกรัมประมาณนี้ห่างกันสองร้อยกรัมนะครับอ่า Action Army มีอะไร จำได้ไหม อันนี้อันนี้อันนี้ WE อันนี้เรียกอะไรจำได้ไหม
อืมจำไม่ได้
ศูนย์หน้าศูนย์หน้าสีอะไร
สีเขียว
อ่าเป็นแท่งไฟเบอร์สีเขียวส่วน Action Army ศูนย์หน้าเป็นสีอะไร
สีแดง
สีแดงนะครับแต่ว่า Action Army เขาจะมีศูนย์หลังเป็นไฟเบอร์ด้วยนะครับถามว่าตัวไหนเล็งง่ายกว่า
ตัวนี้
ตัวนี้เล็งง่ายกว่านะครับอันนี้น้องเขาลองจริงๆนะไอ้เจ้าเนื้อตัวนี้เล็งยากกว่าเพราะว่าเอ่อรางมันไม่ไม่นั่นไปไปดูที่น้องเขายิงกันเลยว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวให้น้องก็อธิบายฟังว่าสองตัวนี้ ต่างกันยังไงเราจะ train น้องขึ้นมาโอเคนะ โอเคครับหลังจากน้องเขายิงให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างมาดูกันอ่าน้องลูกปลาอธิบายเจ้าตัวนี้ให้พ่อฟังสิ
อันนี้ก็จะสวยกว่าแล้วก็ถีบแรงกว่าแล้วก็เล็งยากกว่า
อืม เล็งยากกว่าเพราะอะไร
เพราะว่าเหมือนอันนี้มันดำแล้วอันนี้มันดำอะค่ะ
อ่าศูนย์หลังศูนย์หลังมันดำมันไม่มีจุดให้เขาเล็งไงเล็งยากนะอ่ามาดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นไง
อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสวยน้อยกว่าแล้วก็เล็งง่ายกว่าแล้วก็บะ
เล็งเล็งง่ายกว่าเพราะอะไร
เพราะว่ามันมีสีไม่เหมือนกัน
อ่ามันมีจุดเขาบอกว่ามันมันมีจุดให้เห็นจุดแท่งไฟเบอร์ให้เห็น
แล้วก็ถีบน้อยกว่าแล้วก็มันไม่ค่อยหนัก
อ่า
แล้วก็เอออะไรอีก
ความสวยน้อยกว่าใช่ไหมอ่าโอเคนะครับคือต้องบอกอย่างนี้สองตัวเนี้ย
ความสวย
กินกันไม่ลงนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย อ่าเจ้าตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกกว่านะครับเจ้านี้จะแพงกว่านะครับแต่ว่า เขาให้รางมาครบเลยโอเคไหมอ่าน่ะน่ะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเขาในกล้องโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันแล้วเดี๋ยวเราวิจารณ์ให้ฟังว่า WE ดียังไงโอเคนะ ไปดูไปดูเขาแกะกันดีกว่าครับจากเมื่อกี้เรารีวิวกับลูกๆกันแล้วเรามาต่อด้วยการเจ้าถอดเจ้าตัว WE Galaxy กันนะครับว่ามันถอดยังไงนะครับเดี๋ยวถอดได้เห็นไส้ในมันเลยว่าอย่างที่ผมรีวิวไว้ว่าเฮ้ยไส้ในมันเป็นอย่างนี้มันโอเคหรือเปล่ามาดูกันครับเริ่มต้นนะครับอ่าจะเอาปืนมานะครับถอดแมกกาซีนก่อนนะครับปึ๊บอ่าแมกกาซีนวางไว้ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจัดมุมก่อนนะครับ โอเคแมกกาซีนวางไว้ทิ้งไว้นี้อ่า เห็นนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเหมือนเดิมครับ ขึ้นโบว์หนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ กดตรงปุ่มนี้นะครับกดปึ๊บกดปึ๊บ ยกขึ้นได้นะครับจากนั้นเหมือนเดิมครับ เอา ไขควงหรืออะไรกดหมุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้เห็นไหม กดปึ๊บนะครับกด นะครับตึ๊ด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 นะครับ พอดึงหมุดออกมาดึงหมุดคราวนี้ออกมานะครับนะเมื่อกี้เราถึงตรงนี้ใช่ไหมที่เรารีวิวลูกๆเนี่ยมามาดูกันนะครับปึ๊บวางหมุดให้เรียบร้อยนะหมุดอยู่นี่นะครับปึ๊บแยกท่อนบนกับท่อนล่างอ่ามาดูท่อนล่างก่อนนะครับท่อนล่างคงไม่ต้องแกะให้ดูเพราะว่าท่อนล่างเนี่ยระบบมันคือกล็อกเลยเห็นไหมกล็อกสิบแปดนะครับใช้ ชุดลั่นไกของกล็อกสิบแปดของ WE ได้นะครับจบเลยนะครับ ตรงนี้ต่อหมุดขันน็อตหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับอันนี้คงไม่ต้องรีวิวให้ดูอ่ะอันนี้มันเหมือนกันนะครับสะพานไกลไม่ไม่ต่างกันเลยสะพานไกลคือชุดเดียวกันเลยมันคือกล็อกเลยครับนะอ่ามีตัวแต่งคือจะมีเจ้าตัวนี่ เจ้าตัวลิ้นสีแดงนะครับโอเคไหมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกล็อกเลยครับตรงนี้ไม่ต้องไปแกะมันนะอันนี้เรารู้ก็อยู่แล้วเอาแยกไว้ต่างหากนะครับโอเคแยกไว้ นะครับมามาดูท่อนบนกัน ท่อนบนถอดยังไงเผื่อบางคนจะต้อง service เจ้าตัวชุดนี้นะครับเริ่มต้นอ่าเริ่มต้นยังไงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมองก่อน มานี่เลยเริ่มต้นหกเหลี่ยมถอดชิ้นนี้ก่อนนะครับชิ้นนี้นะครับตรงนี้ก่อนมามาดูพร้อมกันนะครับใช้หกเหลี่ยมขันตรงนี้ตึ๊ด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 ขันออกมานะครับ ขันออกมา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต้องออกตัวนี้นึงว่าความรู้ผมน้อยนะครับผมก็เลยทำได้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ไม่ค่อยมีความสามารถเท่าไหร่ขันหกเหลี่ยมออกมาก่อนนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนี่แยกไว้นะครับปึ๊บจากนั้นคุณจะดึงโบลต์ออกมาได้นะครับ โอเคไหมซึ่งมันมันก็คล้ายๆกับที่อยู่ในเจ้าตัว Action Army เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าลูกสูบเขาอะไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมาว่างกันทีหลังเพราะมันจะมีการต่อหมุดตรงนี้เพื่อจะดึงลูกสูบมาแล้ว มันใช้วิธีการเกี่ยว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 สปริงไม่ใช่ไม่ใช่สปริงเส้นเหมือนเหมือนกับเจ้าตัว เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง เอ เอ พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยใช้ลูกสูบของอ่า Army ก๊อกสิบแปด ได้แต่ตัวนี้ต้องใช้ของเขาเลยต้องใช้ของ WE เลยนะครับของของ WE Galaxy เลยนะครับนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้มันถอดถอดได้เหมือนเดิมเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ยกยกออกได้เหมือนเหมือนกับเจ้าตัว นั่นนะเผื่อเราจะถอดสวิตช์เจ้าสปริงชิ้นนี้อ่าวางไปนะครับหาวางก่อนวางก่อนนะครับตึ๊ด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  นะครับตึ๊ดหนึ่งนะครับ มีเศษ เศษโอ้เศษกระสุนหลุดมาไว้มาไม่เป็นไร แยกไว้ต่างหากนะครับ วางนี้ก่อนนะครับตึ๊บชิ้นนี้นะครับมามาดูกันต่อไปนะครับจากนั้นเรามาทำอะไรถ้าจะถอดอ่าบางคนอยากจะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรซึ่งจริงๆแล้วผมว่าท่อเขานี่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าอยากถอดมามาดูกันเริ่มต้นนี่ขันเจ้าตรงนี้ก่อนนะครับหกเหลี่ยมสองตัวนี้นี่สองตัวนี้นี่นะครับขันออกมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูอะไร นะครับเออเดี๋ยวบอกก่อนชุด hop เขาอยู่ตรงนี้นะครับขันขันหมุนเข้าไปอ่ะปุ๊บมันจะกด hop ให้แน่นขึ้นนะครับขันคลายออกมาปุ๊บมันจะมันก็จะหลวมขึ้นแต่ว่าจากที่การที่ผมมองมองมองเข้าไปในช่อง hop ผมรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ค่อยกดเท่าไหร่นะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้ยิงข้างนอกไงเพราะว่า น้องข้างบ้านมีมีน้องเพิ่งเกิดนะครับก็เลยไม่อยากให้เสียงมันดังนะครับมามาดูกันมาดูวิธีการถอดกันดีกว่ามันกว่ากันเยอะนะครับมามาถอดตรงนี้ออกออนนะครับตึ๊ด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 นะครับถอดออกมานะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตึ๊ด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 เผื่อใครจะไปหาโคตรโคตรท่อแต่งมาใส่นะครับนะก็อาจจะ guideline ให้ว่าประมาณนี้แต่ว่าคงไม่ถอดให้ดูลึกมากเพราะว่าพอถอดดูให้ดูลึกมากก็จะโดนด่าว่าบอยไปถอดให้เขาดูทำไมแล้วถึงเวลาเขาเขาไปถอดแล้วก็พังบอยโดนด่าอีกก็เลยเอาเอาแค่พอสนุกสนุกแล้วกันนะครับให้ดูข้างในจะได้วิจารณ์อะไรก็ได้ถูกต้องนะครับโอเคถอดสองตัวนี้แล้วแต่ว่าคุณยังไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะจะติดอะไรมันติดชิ้นนี้ครับนะนี่ตรงนี้จะมีน็อตสองตัวอยู่ตรงข้างนี้นะครับใช้ไขควงปากแฉกนะครับนะไขนะครับเดี๋ยวขอมองนิดนึงตามองไม่เห็นแสงไม่พอนะครับแป๊บหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน ตึ๊ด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 เนี่ยอย่างเงี้ยแหละพอถึงเวลาปุ๊บมันมันมองไม่ค่อยเห็น มองเห็นภาพโอเคนะครับไขออกมานะครับน็อตสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะแยกให้ตรงนี้เป็นน็อตปากแฉกนะครับนะใช้ไขควงปากแฉกขันออกมานะครับตึ๊ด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 อ่านี่ออกมาชิ้นหนึ่งก่อนเห็นไหม เนี่ยผมก็จะเรียงของผมไว้ว่าอันไหนมาก่อนไหนมาหลังเห็นไหมก็จะเรียงไว้ให้รู้ว่าอันนี้ของชิ้นนี้ของชิ้นนี้นะครับนะเจ้าตัวนี้ถอดไม่ยากครับนะตึ๊ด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 นี่ ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวน็อตออกมาก่อน ตึ๊ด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 นะนี่ทีนี้ของชิ้นนี้นะครับจากนั้นเราก็จะเลื่อนชุด hop ออกข้างหลังได้นะครับ ใช้มือเลื่อนนิดนึงปึ๊บโอเคไหมเลื่อนออกมานะครับทุกอย่างออกข้างหลังหมดนะครับจะเห็นว่าอย่างที่บอกว่าชุดนี้ ชิ้นนี้ก็เป็นโลหะนี่ก็เป็นโลหะหนักอึ้งเลยถึงว่าว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแปด แปดร้อยห้าสิบกรัมนะครับโอเคไหมนะครับโอเคนะครับนี่คือจะสังเกตว่านี่ชุด hop ชุด hop เขาจริงๆท่อก็ท่อแต่งมาท่อดำมาแล้วนะครับนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ท่อดำเนี่ยมันแต่งนี่เท่าไหร่แต่ว่าความรู้สึกผมคือมันท่อไม่ขยับเนี่ยความแม่นยำก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถออกไปยิงได้นะแล้วก็ยาง hop เป็นยาง hop แต่งเป็นยาง hop แดงแล้วโอเคป่ะเป็นยาง hop แดงแล้วนะครับชุดยางยางตัวนี้ก็เป็นยางแดงมาแล้วยางแต่งมาแล้วครับนะวิ่งอยู่ตั้งสามร้อยห้าสิบกว่าสามร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับกำลังสวยนะครับชิ้นงานค่อนข้างดีนะครับโอเค ต้องสอนประกอบกลับไหม เอาเหรอโอเคมามาดูประกอบกลับต่อ <laughs> เดี๋ยวไม่ประกอบกลับโดนด่าอีกอ่ะครับเริ่มต้นเสียบเจ้าตัวนี้กลับเข้าไปนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับตึ๊ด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 ตอนแรกผมเข้าใจว่าชิ้นนี้คือชิ้น hop ไม่ใช่ชิ้น hop อยู่นี่นะครับตัวกดอยู่นี่ นั่นแหละปึ๊บคราวนี้ตรงนี้ต้องเล็งเล็งนิดนึงเล็งให้มันให้มันตรงรูกันก่อนนะครับนะจากนั้นเดี๋ยวให้มันตรงรูก่อนจากนั้นก็หยิบเจ้าชิ้นนี้ขึ้นมานี่ชิ้นนี้ นะครับเสียบกลับเข้าไปถ้ามันตรงรูมันจะเสียบเข้าเข้าง่ายๆเลยครับถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันจะเสียบไม่เข้าโอเคไหมเสียบเข้าละนะจากนั้นก็น็อตสองตัวเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าตัวนึงติดอยู่ที่นี่อ่านี่นี่ครับเสียบปุ๊บนะครับอ่ารูนี้โอเค สองตัวใส่เข้าไปนะครับนะถ้ามันพอดีปุ๊บมันจะเข้าพอดีมันจะไม่ค่อยนั่นนะครับเห็นไหมไม่ยากเลยเจ้าตัวนี้ตัวนี้ไม่ยาก ก็อย่างที่บอกครับว่าดูดูคลิปการถอดประกอบผมหลายๆรอบนะไม่ใช่มาถึงปุ๊บคุณมาถึงคุณแกะเลย แล้วพังแล้วมาด่าผมไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคมาดูกันต่อนะครับนี่ขันน็อตสองตัวก่อนนะแป๊บหนึ่งตึ๊ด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 โอเคนะครับปึ๊บมันต้องเล็งให้รูตรงกลางนี่นะครับเล็งตรงนี้จากนั้นก็มารูน็อตชิ้นนี้สองชิ้นนี้นี่ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับน็อตน็อตไม่ใช่น็อตน็อตหกเหลี่ยมนี่สองตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้คืออยากให้เห็นนะว่าเฮ้ยข้างในมันเป็นยังไงอะไรเราจะได้รู้ไงเพราะเวลามีปัญหาปุ๊บคุณได้ service เองได้นะครับนะ โอเคป่ะนะแต่ว่าว่างก็อุดหนุนกันบ้างเนอะ <laughs> โอเคมา ขันเข้าไปขันเข้าไป เห็นไหมไม่ยากนิดนึง เบิร์นต้องทำเนี่ยผมนั่งอยู่ข้างนี้ไง <laughs> มันก็เลยต้องยื่นมือทำให้ดูมันก็เมื่อยมือเหมือนกันโอเคน็อตตัวหนึ่งและน็อตนี่ตัวหนึ่งนะครับนะน็อตตรงนี้จะค่อนข้างฟิตฟิตนิดหนึ่งนะครับนะมาดูกันนะครับ มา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 นะครับ เออ นั่นแหละเฮ้ยแต่ว่าพักไม่ยิงสักปีหนึ่งก็โอเคนะให้น้องเขาเขาโตขึ้นมาก่อนนะเพราะว่า เออไม่ ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยดีเหมือนกันได้ได้พักสายตาด้วยโอเคไหมอ่าเดี๋ยวขอขันก่อนนะตึ๊ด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 อ่านะ นี่โอเคหรือเปล่าโอเคโอเคโอเคไหมชุด hop ใส่แล้วจากนั้นนี่เจ้าชุดนี้นะครับชุดนี้จะใส่อย่างนี้นะครับเจ้าตัวสีเงินอยู่ข้างหน้านะมันจะมีช่องของมันเสียบมันอยู่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้นี่ช่องนี้นี่ นะเสียบ เสียบเข้าไปนะครับเจ้าตัวนี้ต้องหดหดนิดนึงนะหดนิดนึงปุ๊บ เดี๋ยวนะครับนะ หดนิดนึงแล้วเข้าไปนี่อย่างนี้นะครับเห็นไหมมันจะมันจะเป็นล็อกของมันไม่รู้ในภาพเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่าแสงผมตรงผมเนี่ยไม่ค่อยชัดเดี๋ยวนะเอาใหม่ นี่ชิ้นนี้นะครับนี่ชิ้นนี้พอเรากดข้างหน้าเข้าไปแล้วใช่ไหมชิ้นนี้ก็ หดมานิดนึงหดปุ๊บ เนี่ยปุ๊บมันจะเข้าล็อกของมันโอเคป่ะจากนั้นนะครับจับมันเสียบเข้าอย่างนี้นะครับนี่เสียบอย่างนี้ ตึ๊ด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 เห็นไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมจากนั้นตรงนี้ก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ที่เราวางไว้เห็นไหม ถอดประกอบง่ายๆนะครับ ดูได้หลายรอบนะใครที่ยังไม่เป็น แกะ ปุ๊บเดี๋ยวไม่ได้แล้วมาด่าผมไม่ได้นะผมโดนคือผมโดนบ่อยไงนะ ว่าเอ้ยพี่บอยครับผมทำตามคลิปพี่บอยแล้ว ปืนผมพัง คือคือปืนบีบีกันถ้าให้สนุกต้องศึกษาก่อนแล้วค่อยแกะนะครับนะเขาใช้คำนี้นะโอเคไหม เห็นไหมพอเราดึงโบะดึงคันหลังเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นง้าง hammer ตัวนี้นะครับเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับเสียบกลับเสียบยังไงปุ๊บนะครับอ่าเอาลูกเสียบเสียบเข้ามานะครับนะ อ่าคลิปนี้ในในใน Facebook ผมจะขึ้นจะขึ้นคลิปอ่าถอดประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปเต็มคือที่ผมรีวิวพร้อมลูกเดี๋ยวจะเราตัดต่อพร้อมกันอีกทีนะพวกนี้นะเพราะวันนี้สายตาไม่ไหวแล้วโอเคไหมเราใส่หมุดเข้าไปแล้วนะเรียบร้อยปุ๊บก็จับเจ้าตัวนี้นะครับกดกดก่อนนะเพราะอย่างเงี้ยมันไม่ลงหรอกต้องกดนี้กดปุ่มนี้ก่อนกดลึกๆเลยครับปุ๊บ มันถึงจะเข้าได้ โอเคไหมส่วนรางที่เขาให้มาก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้จะมีรูอยู่แล้วนะผมไม่ต้องสอนใส่รางไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่ยากอะไรมากโอเคนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่อุดหนุนด้วยสวัสดีครับโอเคครับหลังจากเราแกะให้ดูเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกคือตอนนี้ปืนเพิ่งเข้ามานะอะไหล่มันมันยังไม่มาแต่ว่าหลายชิ้นของเจ้าตัว WE Galaxy เนี่ย อะไหล่ใช้ Glock ได้เลยชุดลั่นไกของเขานะครับมันคือ Glock สิบแปด ของ WE เลยนะครับซึ่งอะไหล่หาเยอะเยอะมากนะครับ สิ่งที่อะไหล่ที่ยังยังไม่เห็นนะครับสำหรับเจ้าตัวเขาก็คือ ลูกสูบเขานะลูกสูบเขานี่ชุดลูกสูบชุดโบลเขาต้องรอนิดนึงนะครับชุด hop อ่าบอกเลยว่าผมไม่ได้ออกไปยิงข้างนอกเพราะว่าตอนนี้ข้างบ้านเรามี มีน้องอยู่นะครับเพิ่งเกิดซึ่งถ้าเราออกไปยิงข้างนอกบ้านเนี่ยเสียงมันจะดังมากนะครับบางคนถามว่าปืนมันเสียงดังอ่ะปืนมันเสียงดังปกติแหละครับแต่ว่าสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยเขาตกใจตื่นได้ไงนะเราก็ไม่อยากให้ให้น้องเขาตื่นเราก็ขอช่วงนี้หนึ่งปีนะครับเราจะไม่ออกไปยิงข้างนอกเราจะยิงแค่ในบ้านอย่างนี้บางทีอาจจะต้องหาหาที่ที่ยิงไกลๆกันหน่อยนะครับแล้วส่วนเจ้าตัวชุด
น้อง
hop เขาผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันปรับมันปรับแล้วมันกดกดได้เยอะขนาดไหนแต่จากสายตาที่เล็งแล้วนี่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจบอกเลยว่ายังยังไม่ได้ลองยิงข้างนอกนะครับ ชุด hop เข้าไปโลหะนะครับตัวนี้ ผมว่าค่อนข้างทนยาง hop เป็นยาง hop แต่งมาแล้วเป็นยาง hop แดงนะครับส่วนยางอันนี้ก็เป็นยางแดงมาแล้วเป็นยางเป็นยางแต่งมาแล้วนะครับ magazine หาได้ทั่วไปนะครับใช้ใช้กับเจ้าตัวเบลก็ได้ใช้กับ อี แอนด์ ซี ได้ด้วยนะจบเลยบอกเลยว่าจบเลยว่าของของแต่งตอนนี้นี่หาง่ายมากนะครับส่วนส่วนต่างๆนี่แบบบอกเลยว่ามาเพื่อแต่งโดยเฉพาะนะครับชิ้นงานสวยงามนะครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ปืนตลาดนะบอกเลยไม่ใช่ปืนตลาดนะครับนะ โอเคไหมคุณไปแต่งท่อให้ยาวแล้วเอา silencer ครอบยาวเลยก็ได้ทำเป็น sniper ก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณเฮียเฮียให้อะไรมากิน
กุ้ง
ให้กุ้งมากิน <laughs> ขอบคุณเฮียกับเจ๊ด้วยสำหรับกุ้ง <laughs> อร่อยมากโอเคป่ะแล้วมีอะไรดีๆเราจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ